โดนคอนโดยึดเงินดาวน์สามารถฟ้องเรียกคืนได้หรือไม่ สำหรับการซื้อคอนโดนะครับรูปแบบหลักๆเลยเนี่ยมันก็จะมี2รูปแบบ คือ1เราซื้อโครงการที่ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมโอนกับ2เราไปซื้อโครงการที่ยังไม่แล้วเสร็จ หรือบางโครงการเนี่ยอาจจะยังไม่เริ่มก่อสร้างเลยแต่ว่าเขานำโครงการมา presale ก่อนเพื่ออะไรเพื่อระดมเงินจากเราเนี่ยไปใช้ในการก่อสร้างโดยที่ก็ลดภาระที่เขาไม่ต้องไปกู้แบงก์มาใช้ในการก่อสร้าง แต่สำหรับเราเองแล้วเนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับการที่ เราไปซื้อโครงการที่ยัง ไม่แล้วเสร็จ เรามาดูข้อดีกันก่อน ข้อดีคือ มันก็ลดภาระเราในการที่เราจะต้องไปเป็นหนี้ธนาคารเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่มีเงินก้อนในการซื้อคอนโดเพราะว่าบางโครงการก็ราคาค่อนข้างสูง ที่เราได้ประโยชน์เพราะอะไรเพราะในระหว่างที่โครงการนี้ไม่แล้วเสร็จเนี่ย เขาจะให้เราวางเงินมัดจำก่อนส่วนหนึ่งเพื่อเป็นหลักประกันในการเข้าทำสัญญา เงินส่วนที่2พอเราทำสัญญาจะซื้อจะขายเสร็จเขาก็ให้เราผ่อนเงินดาวน์ทุกเดือนทุกเดือน ไปจนกว่าจะถึงกำหนดนัดโอนที่ต้องชำระเป็นเงินก้อน บางโครงการนะครับก่อสร้างเป็น2ปี3ปีกว่าจะแล้วเสร็จนั่นเท่ากับว่าเราต้องผ่อนเงินดาวน์ไปแล้วเป็นระยะเวลา3ปี อย่างสมมติว่าคอนโดราคา3ล้านบาท ในช่วงระยะเวลา3ปีเนี่ยเราผ่อนไปแล้วเป็นเงิน ตีเป็นเลขกลมๆว่าประมาณสัก 500,000 แล้วกัน เป็น 500,000 บาทเท่ากับว่าเราจะเหลือเงินก้อนที่ต้องขอกู้แบงก์เนี่ย แค่2.5 ล้านมันก็ลดภาระในการชำระดอกเบี้ยให้เราไปได้ส่วนหนึ่ง อันนี้คือข้อดีของการซื้อคอนโดในลักษณะที่จ่ายเงินดาวน์และโครงการยังไม่แล้วเสร็จ แต่มันก็มีข้อเสีย การซื้อขายในลักษณะนี้เนี่ย มันก็จะมีความเสี่ยง บางโครงการเนี่ยสร้างไป1ปีปรากฏว่าเจอพิษเศรษฐกิจ โครงการไม่สามารถเดินต่อได้ โครงการประสบปัญหาเงินไม่มีเงินที่เราผ่อนไปแล้วเนี่ยผ่อนดาวไปทุกเดือนเนี่ยโครงการก็ไปใช้หมุนในการก่อสร้างหมดละแต่โครงการสร้างไม่เสร็จแล้วไม่สามารถโอนต่อให้เราได้ซึ่งมันก็มีความเสี่ยง อันนี้คือข้อเสีย ข้อเสียประการที่2มันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานในการก่อสร้าง คือบางทีกำหนดเสร็จ2ปีแต่บางพอถึง2ปีแล้วมันไม่เสร็จก็อาจจะมีการเลื่อนออกไปคือมันจะเลื่อนลอยเราก็วางแผนลำบากในการที่จะใช้สอยในตัวคอนโดตัวนั้น ทีนี้เรามาดูปัญหาที่เกิดขึ้นว่าการซื้อคอนโดในลักษณะที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้เนี่ย มันมีปัญหาอะไรกันบ้าง หลักเลยที่ผมเจอคือ วางเงินมัดจำไปเพื่อเป็นหลักประกันในการเข้าทำสัญญาเสร็จปุ๊บก็ทำสัญญาจะซื้อจะขายหลังจากนั้นก็ ชำระเงินดาวไปจำนวนหนึ่ง ก็มากน้อยก็อยู่ที่ระยะเวลาในการชำระเงินดาว ปัญหาที่เกิดส่วนใหญ่คือพอจะนัดโอนเนี่ย บางคนกู้ไม่ผ่าน ตอนจังหวะเนี้ยเราต้องใช้เงินก้อนชำระเต็มจำนวนแล้วถูกต้องไหม เราวางเงินดาวมาบางส่วนพอจะถึงนัดโอนเนี่ยคอนโดเขาต้องการเงินก้อนทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราต้องไปขอกู้กับธนาคาร ปรากฏว่าบางคนกู้ไม่ผ่าน ทำไงก็ไม่สามารถที่จะโอนรับโอนห้องชุดนั้นได้คอนโดก็จะมองว่าเราผิดสัญญานี่คุณไม่สามารถมาโอนตามระยะเวลาที่กำหนดได้เขาจะยึดเงินของเราไปทั้งหมดทั้งเงินมัดจำและเงินดาว เงินที่เราชำระไปจะมี2ส่วนนะครับคือเงินมัดจำกับเงินดาวคือเงินมัดจำส่วนใหญ่เนี่ยก็จะคิดอยู่ที่ 10,000 30,000 หรืออย่างมากก็ไม่เกิน 50,000 ถ้า มูลค่าโครงการมันไม่ได้สูงมาก แต่ถ้าโครงการไหนที่แบบ ห้องมูลค่าเป็น10 ล้าน100 ล้านอย่างเงี้ย ก็อาจจะวางมัดจำแพงหน่อยคือเงินมัดจำเป็นหลักประกันในการที่เราจะเข้าทำสัญญา จะซื้อจะขายกับเขา หากเราไม่เข้าทำสัญญาจะซื้อจะขายภายในเวลาที่เขากำหนด ไอ้แบบนี้ถือว่าเราผิดสัญญาเขาจะยึดเงินมัดจำเราไปเลยเป็นค่าหลักประกันในการทำตามสัญญา พอเราทำสัญญาจะซื้อจะขายเสร็จปุ๊บ เขาก็จะชำระเราก็จะชำระเงินดาว ทีนี้แหละพอมีปัญหาเกิดขึ้นเราไม่สามารถไปรับโอนได้ภายในเวลาที่กำหนดเขาจะยึดไปทั้งหมดเลย ทั้งเงินมัดจำและเงินดาว ทีนี้ปัญหาคำถามเกิดขึ้นว่า แล้วแบบนี้ เราสามารถฟ้องเรียกคืนได้ไหมและสามารถฟ้องเรียกจำนวนไหนคืนได้บ้าง ซึ่งผมอธิบายอย่างนี้นะครับว่าการทำนิติกรรมทำธุรกรรมในการซื้อขายคอนโดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นนิติกรรมในทางแพ่ง โดยหลักแล้วก็ต้อง บังคับไปตามสัญญาสัญญาระบุไว้ยังไง เราก็ต้องปฏิบัติไปตามนั้นแต่การซื้อขายสัญญาเนี่ย ถือว่า เป็นนิติกรรมที่ถูกควบคุม คือมันจะเป็นนิติกรรมที่ถูกควบคุมสัญญาควบคุมแบบของสัญญาจะถูกควบคุมไว้โดย สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสัญญาเนี่ยคือทำได้แหละว่าเป็นเรื่องในทางแพ่งคุณจะตกลงยังไงเนี่ยมันก็เรื่องของคุณแต่ว่าจะถูกกำหนดแบบเอาไว้ว่าอันไหนตกลงได้อันไหนตกลงไม่ได้เพราะงั้น ในการทำสัญญาโครงการเขาก็จะมีความระมัดระวังอยู่ในระดับหนึ่ง แต่จุดที่เห็นแตกต่าง ที่เราต้องระวังแต่ละโครงการจะเขียนไว้ไม่เหมือนกัน บางโครงการจะเขียนว่าหากเรากู้ไม่ผ่านเขายินดีที่คืนทั้งมัดจำและเงินดาวให้กับเรา แต่บางโครงการเนี่ยลักไก่เขียนไว้เลยว่าถ้าเรากู้ไม่ผ่านและไม่สามารถมารับโอนได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดจะถือว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายผิดสัญญา เขาจะยึดเงินดาวทั้งหมดไปแล้วไม่มีสิทธิ์ได้คืน อย่าลืมนะครับเงินดาวเนี่ยมันเยอะกว่าเงินมัดจำและการที่เรากู้ไม่ผ่านเนี่ยมันก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดของเรา ในระหว่างที่ เราจะไปกู้เพื่อมาซื้อคอนโดเนี่ยในระหว่างทางเราอาจจะไปสร้างภาระอย่างอื่นอาจไปกู้ซื้อรถก่อนหรือว่าไปมี ภาระอย่างหนี้บัตรเครดิตอย่างเงี้ยจนทำให้ วงเงินในการขอกู้ของเราเนี่ยมันไม่เพียงพอธนาคารก็ไม่ปล่อยกู้ในการซื้อคอนโดให้เรา อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งถามว่าเป็นความผิดของเราไหมมันก็ไม่ได้แบบ 100% แต่ทีนี้ต่อให้สัญญามันเขียนไว้แบบนั้นว่าเขาไม่คืนให้เรา แต่เวลาขึ้นศาลเนี่ย เขาจะมองว่าเงินส่วนนี้เป็นส่วนของค่าปรับหากคอนโดมีความเสียหายศาลก็มองว่าคุณก็ปรับไปสิปรับไปตามจำนวนที่คุณเสียหายไม่ใช่คุณไปยึดของเขาเต็มจำนวนยึดของเขาไปทั้งหมด อย่างบางคนชำระเงินดาวไปล้านหนึ่งอย่างเงี้ยคุณไปปรับของเขาล้านหนึ่งเฮ้ยแล้วคุณเสียหายอะไรอ่ะ คุณแค่ ขาย ให้คนอื่นช้าหน่อยหรือบางทีเนี่ยพอเราไม่ซื้อปุ๊บมันก็มีคนมาซื้อต่อเราทันทีแบบนี้โครงการเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไร ศาลก็แทบไม่ปรับเงินส่วนนี้เลย ก็อาจจะอย่างมากก็แค่ไปยึดเงินดาว ไอ้เงินมัดจำที่เราชำระไปในครั้งแรกแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าก่อนที่ทำสัญญาพวกนี้เราอ่านให้ละเอียดก่อน มันอาจจะเยอะหรืออาจจะตัวหนังสือตัวเล็กนิดเดียว แต่เพื่อผลประโยชน์ของเราเนี่ย จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาถกเถียงกัน ขึ้นลงขึ้นศาลเสียค่าว่าจ้างทนายอ่านสัญญาก่อนอย่างน้อยให้อ่านตรงนี้ก่อนเงื่อนไขในการคืนเงินเนี่ยถ้าเรากู้ไม่ผ่าน เขาจะคืนเงินให้เราไหม ลองอ่านลองตรวจสอบดีๆ พอไม่งั้นโครงการเขาจะตรงนี้แหละมาเหมือนกับมา ตั้งแง่ให้กับเราเพิ่มภาระให้กับเราถ้าคนไม่รู้กฎหมายหรือไม่อยากเป็นเรื่องอ่ะไม่อยากแบบต่อความยาวสาวความยืดอย่างนี้ก็ยึดไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เสียเปรียบเขา ทั้งที่เรามีสิทธิ์ที่จะได้คืน นี่แหละครับถึงต้องบอกว่าต้องดูสัญญาให้ดีแต่ว่าเราอ่ะบางทีไปดูว่าโครงการอื่นเนี่ยเขามีระบุไว้แบบนี้ว่าหากกู้ไม่ผ่านจะคืนให้เราก็คิดว่าไอ้สัญญาฉบับหลังเนี่ยกับที่เราจะทำเนี่ยมันเป็นแบบเดียวกันก็เลยไม่อ่านก็เซ็นไป มันก็ทำให้เราต้องเสียเปรียบไป ทีนี้นะครับเราก็ต้องมาดูว่าทางโครงการเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะ ยึดเงินตัวไหนเราได้บ้างเงินดาวเงินมัดจำ การทำธุรกรรมหรือนิติกรรมเหล่านี้นะครับเรียกว่านิติกรรมในทางแพ่งเนี่ยมันต้องยึดหลักสัญญาต้องเป็นสัญญาซึ่งในสัญญาระบุไว้ยังไงเราก็ต้องปฏิบัติไปตามนั้น บางโครงการเนี่ยจะระบุไว้ชัดเจนเลยว่าถ้าเรากู้ไม่ผ่าน จะคืนเงินทั้งเงินดาวและเงินมัดจำให้กับเราแต่บางโครงการก็เช่นเดียวกันคือระบุไว้ชัดเจนเลยว่าถ้าเรากู้ไม่ผ่านและไม่มารับโอนภายในเวลาที่กำหนดเนี่ยก็จะยึดทั้งเงินมัดจำและเงินดาวที่เราได้ส่งไป ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างของทั้งสองรูปแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนทำสัญญาซื้อขายพวกนี้ กรุณาเสียสละเวลาอ่านสัญญาให้เข้าใจให้ชัดเจน โดยเฉพาะไอ้เรื่องการผิดสัญญาเนี่ยต้องดูเลยนะครับมันอาจจะเยอะหน่อยแล้วก็ตัวหนังสือเล็กหน่อยก็ต้องอ่านเพราะว่านี่เป็นเรื่องสิทธิประโยชน์และผลประโยชน์ของเราไม่งั้นเราก็ต้องมาตามแก้ปัญหาในอนาคตต้องมาขึ้นลงขึ้นศาลหรือจ้างทนายถ้าท่านไม่จ้างทนายผม confirm เกือบ 100% คอนโดเขาจะไม่คืนให้ท่าน เพราะเขาต้องให้เราออกแรงหน่อยเป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะเขาถือสัญญาได้เปรียบ เพราะในข้อสัญญาระบุไว้แบบนั้นไงแต่พอขึ้นศาลศาลเขาจะพิจารณาแบบนี้ครับ ถ้าหากเราเป็นฝ่ายผิดสัญญา เขาจะให้คอนโดเนี่ย ยึดในส่วนของเงินมัดจำไป ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ราวๆ 10,000 หรือ 30,000 บาทประมาณนี้คุณก็ยึดไปหากว่ามองว่าเราเป็นฝ่ายผิดสัญญานะคุณก็ยึดส่วนนั้นไป ส่วนเงิน ดาวที่เราส่งไปทุกเดือนเนี่ยคุณก็คืนคุณก็ต้องคืนให้เพราะว่าคุณก็ไม่ได้เสียหายอะไร เงินมัดจำก็ถือว่าเพียงพอต่อความเสียหายค่าเสียเวลาของคุณและค่าดำเนินการของคุณเอาไว้แค่นั้นพอ เว้นแต่ว่าทางคอนโดเนี่ยจะพิสูจน์ถึงความเสียหายที่มันยิ่งกว่านั้น ยิ่งกว่านั้นคืออะไรห้องขายไม่ได้เลย คือห้องอาจจะถูกออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับเราโดยเฉพาะตามที่เราร้องขอ อย่างสมมติว่าแบบ300ห้องเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดแต่มียกเว้นอยู่ห้องเดียวที่ทำตามที่เราร้องขอสร้างแตกต่างจากคนอื่นจนทำให้ขายกับบุคคลอื่นยากหรือขายไม่ได้ไอ้แบบนี้โครงการเขาเสียหายศาลก็อาจจะให้ ยึดเงินดาวของเราบางส่วนเพื่อ ไปเป็นค่าเสียหายกับคอนโดแบบนั้นเขาเรียกว่าค่าปรับ แต่โดยส่วนใหญ่ไม่มีหรอกครับคอนโดเขาก็สร้างเหมือนกันหมดตามรูปแบบเดียวกันหมด ส่วนเราอยากได้แตกต่างแล้วก็มาตกแต่งภายในมา built-in ภายในต่างหาก แบบนี้ก็ไม่ถือว่าเสียหายถ้าคอนโดไม่เสียหายเลย หรือว่าพอเราไม่ไปรับโอนภายในเวลาที่กำหนดเขาขายคนอื่นต่อไปได้ขายได้ทันทีหรือคาดว่าอาจจะใช้เวลาไม่นาน แบบนี้ก็มองว่าเขาไม่เสียหายศาลก็จะพิพากษาให้คืนเงินในส่วนของเงินดาวให้เราเต็มจำนวน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่ผมเล่ามาก่อนหน้านี้นะครับว่า สัญญามันระบุไว้แบบนั้นเขาจะถือสัญญามาอ้างเป็นหลักเลยว่าสัญญาไม่ให้คืนเขาก็จะไม่คืนอยากได้ก็ไปฟ้องเอานั่นก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องออกแรง ไปจ้างทนายแล้วก็ขึ้นศาลถ้าไม่ขึ้นศาลท่านก็จะไม่ได้ เพราะฉะนั้น ศึกษาสัญญาให้ดีๆอย่าไปเชื่อ เซลล์หรือพนักงานขายมากเพราะว่าบางคนเนี่ยก็พูดด้วยคำหวานนะ คุณพี่คะถ้ากู้ไม่ผ่านยินดีคืนเงิน 100% ค่ะทั้งเงินดาวทั้งเงินมัดจำแต่พอในสัญญากลับระบุไว้อีกแบบหนึ่งแล้วเราก็ไม่เชื่อเซลล์ไงไม่ดูสัญญาเพราะฉะนั้นต้องระวังครับ ถ้าท่านมีปัญหาก็คอมเมนต์หรือว่าสอบถามเข้ามาได้ อย่าลืมนะครับ มีปัญหาปรึกษาคนลอว์